สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระโปรงทวิตหน้าหลังกันนะคะ จะเป็นซิปข้างค่ะ ทำกันเลยนะคะ ตีเส้นลงมาเป็นเส้นกลางหน้าค่ะ ตีจากริมกระดาษลงมาเป็นเส้นเอวนะคะ กระโปรงตัวนี้ยาวอยู่ที่ยี่สิบนิ้วค่ะ ยี่สิบนิ้วนะคะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เราวัดจากสะโพกลงมายี่สิบเซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่นะคะ แบ่งครึ่งสิบเซนเป็นสะโพกเล็กค่ะ ยี่สิบเซนค่ะ สิบเซนค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ เราจะมาหาสะโพกกันค่ะ สะโพกอยู่ที่สามสิบหกนิ้ว เท่ากับเก้าสิบเอ็ดเซน บวกหลวมสามเซนนะคะ เก้าสิบสี่หารสี่ เท่ากับยี่สิบสามครึ่งค่ะ วัดมาเลยนะคะ ยี่สิบสามครึ่งค่ะ ยี่สิบสามครึ่งค่ะ ได้แล้วตีเส้นค่ะ เราจะหาเอวกันนะคะ เอวอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้ว เท่ากับเจ็ดสิบสองเซนหารสี่ เท่ากับสิบแปดนะคะ วัดเข้ามาเลยค่ะ สิบแปด เกตตัวนี้จะอยู่ที่ สองเซนครึ่งค่ะ ตีสะโพกเลยนะคะ เราจะทำทรง เอ อยู่ที่สองเซนค่ะ ได้แล้วตีเลยค่ะ เราจะขาหาเกตนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งค่ะ ตีลงมาสิบสองเซน เกตสองเซนครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ อันนี้เป็นหน้าหลังเท่ากันค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะมาหาทวิตค่ะ ทวิตอยู่ที่กลางหน้า ยี่สิบแปดเซนหรือสามสิบเซนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่ที่สาม สามสิบเซน วัดออกมาสิบห้าเซนค่ะ ใช้ครึ่งหนึ่งค่ะ สามสิบเซนเราก็ใช้สิบห้าเซน ตีเลยนะคะ เสร็จแล้วตัดเลยค่ะ จากเส้นเอวเราวัดลงมาหนึ่งเซนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระโปรงทวิต หน้าหลัง เดี๋ยวเรามาวางผ้ากันนะคะ อันนี้เป็นผ้าหน้าหกสิบนิ้ว อันนี้เป็นทบผ้าค่ะ เพื่อนๆจะเย็บลงก็ได้นะคะ หรือจะจับปล่อยก็ได้ค่ะ ผ้าหน้าหกสิบนิ้วตรงข้างก็จะเหลือเยอะ ใช้เป็นสองเท่าความยาวนะคะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบเซน สองเท่าก็หนึ่งเมตร บวกชายกับ เอวข้างบนอีกสิบเซน เป็นเมตรสิบเซนค่ะ สำหรับผ้าหน้าหกสิบนิ้ว อันนี้เป็นผ้าหน้าสี่สิบสี่นิ้ว ถ้าเพื่อนๆเป็นคนหุ่นเล็ก แบบตัวเนี้ยเอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบหก ถ้าผ้าหน้าหกสิบนิ้วก็จะเหลือเยอะเกินไป นี่ผ้าหน้าสี่สิบหก สี่สิบสี่ ก็ยังเหลือตรงข้างทำขอบได้นะคะ ความยาวก็อยู่ที่ครึ่งเมตร ความยาวตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบนิ้วครึ่งเมตร ใช้สองเท่า ก็เป็นหนึ่งเมตร บวกชายกับเผื่อตรงเอวอีกสิบเซน ก็เป็นเมตรสิบเซนค่ะสำหรับผ้าหน้าสี่สิบสี่นิ้ว เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระโปรงทวิตหน้าหลัง เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรฝากไว้ใต้คลิปได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ